วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสีของนก green cheek กันต่อนะครับ ว่ายังมีสีไหนสวยๆกันอีกบ้างนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนก green cheek อีกสีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจสับสนว่าเหมือนกับหรือคล้ายกับนก green cheek สีอื่นๆ สีนี้เรียกว่าสี mint mint green cheek ลักษณะสำคัญของเขานะครับ ก็จะเป็นสีนวลทั้งตัว โดยจะมีสีเหลืองมะนาว ออกมาทั้งโทนเหลืองและโทนเขียว ซึ่งมองผิวเผินบางครั้งอาจจะดูเหมือนนก moon cheek แล้วจริงๆแล้วเขามีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มิ้นท์เป็นการผสมผสานการกลายพันธุ์ของ turquoise และ American dilute จึงทำให้โทนสีของเขาออกไปทางเขียวฟ้า และมีสีอ่อนนวลตามแบบ American dilute ซึ่งสีนกมิ้นท์พื้นฐานในบางตัวก็จะมีสีใกล้เคียงกับสีของ turquoise cinnamon เนื่องจาก cinnamon เป็นการลดทอนเม็ดสีดำทั้งตัวนก คล้ายกับ American dilute และสีมิ้นท์ก็สามารถมีได้หลายโทนสีนะครับ ซึ่งหากมีการกลายพันธุ์ในรูปแบบอื่นทับซ้อนกันเข้าไป อาจทำให้เกิดสีโทนใหม่ๆขึ้นมาอีก เรามาลองดูภาพของนกมิ้นท์และสีนกในแต่ละโทนกันนะครับ นี่คือภาพนกมิ้นท์ที่เกิดจากการผสมผสานการกลายพันธุ์ระหว่าง turquoise กับ American dilute จะเห็นว่าสีของเขาจะยังคงมีความเข้ม แต่ก็มีความนวลอ่อนเหมือนอย่าง American dilute ด้วย นี่คือภาพเปรียบเทียบสีมิ้นท์กับสี turquoise cinnamon นะครับ สีค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ตัวทางด้านซ้ายเป็น turquoise cinnamon ส่วนตัวทางด้านขวาคือสีมิ้นท์ที่เป็นส่วนผสมระหว่าง turquoise กับ American dilute ภาพต่อมาก็เป็นภาพของมิ้นท์เช่นกันนะครับ แต่มีการกลายพันธุ์เพิ่มมาอีกหนึ่งรูปแบบ นั่นก็คือสีของ yellow side นกสีนี้จึงเป็นการผสมผสานการกลายพันธุ์ของ turquoise American dilute และ yellow side จะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าโทนสีของเขาเนี่ยจะออกไปทางสีเหลืองมากกว่า ซึ่งสีนี้มักนิยมเรียกว่า opal mint สีนี้ก็เป็นการกลายพันธุ์รวมสามรูปแบบเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ของ Turquoise American Dilute และ Cinnamon ทำให้มีสีอ่อนนวลมากกว่ามิ้นท์ธรรมดา มักนิยมเรียกว่า mint cinnamon ในส่วนภาพนี้นะครับ ก็คือการพัฒนาเพิ่มรูปแบบการกลายพันธุ์เข้าไปอีกหนึ่งรูปแบบ โดยจะมีสี Turquoise American Dilute Pineapple และ Cinnamon ซึ่งการกลายพันธุ์สีรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบของนก Moon Cheek นะครับ จะเห็นได้ว่าจากนกมิ้นท์ธรรมดาเมื่อเพิ่มรูปแบบการกลายพันธุ์เข้าไปทับซ้อนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีการพัฒนามาจนถึงนก Moon Cheek เรามาดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวด้านซ้ายคือ Moon Cheek ส่วนตัวกลางคือ Opal Mint และตัวขวาก็คือ Mint Cinnamon ซึ่งมองจากด้านหน้านี่แทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับ สองตัวนี้ก็คือ Moon Cheek กับมิ้นท์ ซึ่งสีค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก แตกต่างเพียงโทนสีอ่อนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การแบ่งแยกโทนสีในกลุ่ม Turquoise กลุ่มมิ้นท์และ Moon Cheek จึงทำให้เป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะนกสีมิ้นท์นะครับ มีโทนสีอีกสามสี ถ้าหากเราไม่ทราบถึงพ่อแม่ของเขานะครับ ยิ่งทำให้เราแยกแต่ละโทนสีได้ยากมากขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงนก green cheek นะครับ ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ สีนก green cheek นี่มีมากจริงๆครับ แต่เรื่องความน่ารักเฉลียวฉลาดของเขา ไม่ว่านกสีไหนก็ฉลาดน่ารักเหมือนกันเลยนะครับ
ในคลิปหน้าจะมีความรู้ดีๆอะไรมาเสนอกันอีกรอติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ